หลวงพ่อเงินองค์นี้ดูยังไงครับ ผมยังไม่เข้าใจครับ
ใช่ อย่างแรกคือต้องตัดเรื่อง นะตำหนกตำหนิออกไปก่อนมันไม่มี เหมือนกันทุกองค์แต่สิ่งที่ต้องเหมือนกันคือทองเหลืองอะต้องมีอายุ เป็นร้อยปี โอ้นี่ วันนี้มาได้ที่นี่
อาจารย์ได้พระสมเด็จในงานไหมครับที่พัทลุง
ไม่ได้เลย
อาจารย์ได้อะไรมาอีกบ้าง
อ้าวได้ค่อยๆดูไปครับนี่ นะครับ องค์นี้ต้อง ส่องกับแสงไฟ นะครับ
พี่โอ๊ตโทษครับวันอังคารผมไปหาพี่ได้ไหมครับพี่สมภพ
ไม่น่าจะได้มาวันงานประกวดทีเดียวเลยครับพี่สมภพ
พ่อเงินบางคลาน พี่พิสุทธิ์
ใช่ นะ นี่
พิมพ์ขี้ตาหลักล้าน
พระท่านไม่ได้ สร้างไว้น้อยหรอกครับ อ่านะครับเพียงแต่ว่าทุกวันนี้เวลาเรา เข้าใจว่าพระแท้ คือดูว่าพระนั้นน่ะ อยู่ในมือ ใคร อ่าพระแท้เนี่ยบางทีอ่ะ อยู่ในบ้านคนเนี่ยเรายังเรายังไม่กล้าคิดว่าแท้ พระแท้เนี่ย ไปอยู่ในแผงพระบางทีเราก็ยังไม่กล้าคิดว่าแท้แต่องค์เดียวกันองค์เดิมๆอ่ะที่เคยอยู่ในบ้านคน หรืออยู่ในร้านพระในตลาดพระพอไปอยู่ในนะร้านเซียนดัง อ่า เราก็ เชื่อว่าแท้ทั้งๆที่เป็นองค์เดียวกัน นั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุให้นะคนเราเนี่ยจึงต้องสร้างโปรไฟล์เพื่อเสมือนว่าตัวเองเป็นเซียนดัง แล้วจะได้นำพระนั้นน่ะหยิบมาแล้วปล่อยเช่าได้โดยคนเชื่อมั่นว่าแท้ ใช่ไหมเออแต่ที่จริงๆแล้วอ่ะก็พระองค์เดียวกันนะ นะครับ อ่ากับที่ นะเคยอยู่ในบ้านคนคือพระที่มาอยู่ในมือเซียนน่ะ ก็จะมาจากไหนล่ะครับ นะก็จะต้องมาจากบ้านคน ที่เขาทำบุญเก็บเก่าแล้วเป็นมรดกตกทอดมา ใช่ไหม อ่าจะมาสู่เซียนอยู่ในสนามหรือจะนำขึ้นมาปล่อยเข้าบนศูนย์พระก็แล้วแต่ ผมจึงเน้นย้ำว่าเราต้อง ฝึกดูพระให้เป็น อ่าเพราะบางทีอ่ะเซียนที่ไป เอาพระมาขายอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาอ่ะ นะจะไปพังเผลอมีพระเก๊เข้ามาตอนไหนหรือว่าเขาตั้งใจเอาเก๊เนี่ย มา ให้เราหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูพระเป็นด้วยตัวเองอ่ะ เราจะเจอที่ไหนเราก็สามารถซื้อได้
พี่โอ๊ตขอโทษครับงานประกวดที่ไหนครับวันที่เท่าไหร่ครับ
วัดดาวดึงส์ครับวัดดาวดึงส์แม่กอง อ่านี่อย่างองค์นี้วันนี้ ได้มา นี่พอเวลาส่อง
หลวงพ่อเงินองค์นี้ดูยังไงครับผมยังไม่เข้าใจครับ
ใช่ อย่างแรกคือต้องตัดเรื่อง นะตำหนกตำหนิออกไปก่อนมันไม่มี เหมือนกันทุกองค์แต่สิ่งที่ต้องเหมือนกันคือทองเหลืองอะต้องมีอายุ เป็นร้อยปี อ่าทองเหลืองเนี่ยต้องมีอายุเป็นร้อยปีก่อน
อาจารย์สามชายหรือขี้ตาดูยังไง
อ่าแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมอะไม่เคยจำพิมพ์เลย จริงๆนะผมไม่เคยจำพิมพ์พระเลย คำว่าแท้หรือไม่แท้มันเริ่มจากเก่าหรือไม่เก่าก่อน อันเนี้ยต่อให้เป็น อ่า กระดิ่งวัว เรารู้ไหมว่ากระดิ่งเนี่ยร้อยปี อันเนี้ยต่อให้เป็นที่ตำหมากเรารู้ว่าที่ตำหมากเมื่อร้อยปีที่แล้ว นะ อันเนี้ยต่อให้เป็นลูกอมกลมๆไม่มีพิมพ์พระเลย เรารู้ไหมว่า โลหะแบบเนี้ยเป็นโลหะ เป็นร้อยปี เออ ดังนั้นน่ะเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโลหะแบบเนี้ย มันเป็นโลหะที่มีอายุ เก่าแก่ก่อนปีสองพันห้าร้อย อ่าแล้วรูปลักษณ์เขาเป็นพ่อเงินบางคลาน เราแค่ตกใจกับพระแพง ลองรูปหล่อได้เป็นพระขอมสิ ลองรูปหล่อเนี่ยเป็นพระที่ไม่แพงสิ เราไม่ตกใจเราตกใจกับความแพงต่างหาก เราตัดเรื่องความแพงออกไป เราตัดเรื่องสามชายสี่ชายอะไรออกไปเอาให้อันเนี้ยเป็นทองเหลืองร้อยปีอ่ะจะกี่ชายคุณก็ได้พุทธคุณพ่อเงินเหมือนกันและพุทธคุณของหลวงพ่อเงินอ่ะก็มีคนยอมจ่ายมูลค่าสูงๆเหมือนกัน อ่าก็เราอาจจะดูจากแสง อ่ะคราวนี้เราก็ไปส่อง
รูปหล่อก็ใช้ดูความเก่าใช่ไหมครับถ้าใช่แสดงว่าผมเข้าใจถูก
ทุก ทุกอย่างใช้ความเก่าหมดครับ อ่ะมา คราวนี้พอเรา เข้ามาส่อง ไกลๆ
พ่อเงินแก่ทองมันเก่าไหม นายอึ้ง
อ่าเอาอย่างนี้ พี่ย้อนดูคลิปผมเยอะๆแล้วก็ แสดงว่าพี่ยังไม่ได้ดูคลิปผมเลย อ่าย้อนดูคลิปเรื่องโลหะพระหล่อโลหะเก่าๆจากผมมาผมจะมีตัวอย่างหยิบขึ้นมาให้ดูเยอะ อ่ะโอเค
เนื้อเก่าแท้ค่อยหาพิมพ์ผมใช้คำนี้ของอาจารย์ตลอดครับ
ครับอ่ะมา คราวนี้เราก็มาส่องดูกันใกล้ๆ ในกล่องนู้นมีใครติดกล้องอันดำมาไหมลูกได้มีไหม กล้องอันใหญ่อันดำ มาดูในกล่องนี้สิมีไหม อ่ะเมื่อเรามาได้ส่องดูใกล้ๆกล่องสีขาว อ่ะคราวนี้ เราไม่ต้องคิดว่า อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน อ่ะเราคิดว่าอันนี้ถ้าเป็นพระอิ่มวัดหัวเขา หรือว่าเป็นพ่อเงินห้วยเขน
สวัสดีครับพี่เลี่ยมอึ้ง
นี่ นะถ้าแบบนี้เป็นห้วยเขน อ่าแบบนี้เป็นพ่ออิ่ม อ่าที่ไม่ใช่ พ่อเงินบางคาน มีในกระเป๋าอ่ะแอดมินบอกว่าอยู่ในกระเป๋าอ่ะนี่
เนื้อแบบนี้เป็นเหรียญชินราชวัดทองนพคุณแท้เลย
อันดำกล้องมันจะไปแปะเอง
นี่อาจารย์ยังอยู่ที่ใต้อยู่หรอครับมีงานกี่วันครับผม
สองวันอ่า คราวนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า โลหะแบบนี้ อ่าเก่าหรือไม่เก่า
ใกล้เคียงกับหลวงพ่ออิ่มหลวงปู่สุขหลวงพ่อเดิมเลยครับ
สำ อ่ะเมื่อเราหยิบมาดูอย่างนี้แล้ว เออ เห็นป่ะคือเก่าหรือไม่เก่าเนี่ย เราอย่าไปคิด แค่ พระองค์นี้เราคิดเปรียบเทียบกับพระองค์อื่น นึกถึงขันลงหิน นะขันทองเหลืองสมัยก่อนน่ะ ใช่ไหมที่มีขันมีทัพพีทองเหลืองอ่ะ มันเนื้อแบบนี้ไหม
วันนี้เสียงอาจารย์ออดอ้อนมาก
อ้าวโอ้โหวันนี้เสียงอ่อนๆอีกคือประเด็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับ นะผมอยู่ในโรงแรมไงผมก็ไม่สามารถที่จะใช้เสียงดังได้เดี๋ยวมันจะไปรบกวนข้างห้อง เราก็จะเบาวอลลุ่มลงมานิดนึงอ่า นะครับ
วันงานประกวดมีรายการอุปคุตพ่ออิมหัวเข่าไหมครับอาจารย์
หืม อ่ะ นะคุณอ้ำมีอะไรที่จะนะให้ผมรับใช้อ่ะนี่ ส่ง inbox มา
เสียงฟังเพลินเหมือนอาจารย์ยอด
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี วันนี้เราจะมาพบกันกับรายการพระเครื่องสันขวาน ผมโอ๊ตบางแพดำเนินรายการอีกเช่นเคยใครมัน เริ่มอาจารย์ยอดอีกไง
อยากเก่งเหมือนอาจารย์สักสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคครับคุณก็ต้องฝึกฝนครับมันไม่มีผมไม่ได้เก่งหรอก นะครับแต่คนเราถ้าฝึกฝนจึงจะจึงจะ เป็นจุดเริ่มต้นของความชำนาญ
จัดหาพระสายใต้มาให้ดูด้วยนะครับ ยิ่งเขาอ้อยิ่งชอบเลยครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ได้มาในวันนี้ นะครับ
เหมือนจะด้วย
นะ
เสียงอาจารย์ยอด
เหมือนซะด้วยอ่ะนะครับแล้วก็ นะ พระถ้าเกิดว่าด้านบน เป็นหลุมอากาศ อ่านี่ นะครับถ้าด้านบนเป็นหลุมอากาศ นะครับอันนี้ก็คือว่า ตอนเวลาที่เขาเท นะครับเขาจะนี่คว่ำเบ้าลงแบบนี้ นะคราวนี้พอเวลาเขาเทเนี่ย อากาศอ่ะมันจะอยู่ด้านล่าง เห็นไหมพอเวลาเทโลหะไปเนี่ยข้างล่างมันมีอากาศดันอยู่ นะครับในด้านบนเนี่ย นะ เจอกับแรงดันของอากาศ ทำให้เกิดเป็นหลุม อ่า พอข้างบนเนี่ยเป็นหลุมแบบเนี้ย นะครับ มันทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นวิธีการเท ที่ถูกต้อง ว่าเกิดเป็นหลุมอากาศได้ เนี่ยฟังแล้วฮิวใจแสดงว่าเสียงวันนี้ นะเป็นเสียงที่เพื่อนๆชอบฟัง
ผมใส่อยู่ในคอ ฟังแล้วฮีลใจครับอาจารย์
โอเคครับนะฮิวใจแปลว่าอะไร นะครับ อ่ะก็อีกหนึ่งองค์วันนี้เมื่อเราพิจารณามาถึงจุดนี้แล้ว นี่ เราเจอแบบนี้ นะ เราก็จะสามารถที่จะ มั่นใจ ในการที่จะถามราคา แล้วเมื่อเขาเปิดราคามาเนี่ย เรามีกำลังที่จะ ครอบครองไว้ได้ อ่าก็ นะ นี่แหละครับวิธีการของผมเวลาเจอพระแล้วเราวิเคราะห์ยังไง นะเราไม่เราเราเราสนใจแค่ว่า ใช้อะไรวิเคราะห์ว่าองค์นี้แท้หรือไม่ อ่า นะครับยังไม่ต้องสนใจเรื่องพิมพ์เรียกอะไรไม่ต้องสนใจว่าราคาเท่าไหร่ถ้าคุณไปคำนึงถึงราคาก่อนอ่ะคุณจะเกิดความโลภ พอเกิดความโลภอ่ะ สมองคุณสั่งการให้ดูว่าน่าจะแท้ คุณก็จะนะคิดว่าแท้ อ่าแต่ถ้าคุณกลัวว่าไม่แท้ คุณก็จะมีความกลัวอยู่ในสมองไม่กล้าดูว่าแท้ อ่ามันต้องมันต้องตัด เรื่องการตั้งธงว่า นะ อาจจะแท้หรืออาจจะเก๊ออกไปหยิบภาพมาดูก่อนว่าเก่าไหมเมื่อเก่าปุ๊บเนี่ยเราจะมีคำตอบแล้วว่าเอออาจจะแท้นะแล้วเราก็วิเคราะห์
เก่าและวิธีการสร้างถูกต้องแท้เลย
นะฮะซึ่งด้านล่างเนี่ยไม่ได้เป็นพระนี่คือหล่อแบบนี่นะ เห็นไหมมีหุ่นเทียน นี่เอาดินประกบ นะพอดินประกบเสร็จปุ๊บเผา นี่เผาตั้งแบบนี้นะให้เทียนไหลออกข้างในก็เป็นโพรงก็คว่ำโพรงแล้วก็เอาโลหะหยอดลงไปด้านล่างจึงไม่มีช่อเพราะหล่อทีละองค์แบบขนมครก ใช่ครับ
หลวงพ่อเงินท่านเป็นอาจารย์เสด็จในกรมหลวงชุมพรด้วยครับ
ใช่อ่ะแล้วก็ ก็ ยกตัวอย่าง นะ คุณเห็นอันนี้ อ่าคุณเห็นอันนี้ เห็นไหมครับ อ่าคุณเห็นอันนี้ อ่ะคุณเข้าใจแล้วว่าเนี่ยเป็นพระแท้ เริ่มเห็นภาพไหมครับ อ่าคุณเห็นอันนี้ อ่ารู้ว่าแบบนี้ก็แท้ แต่ใหม่กว่า คุณเห็นอันนี้ อันนี้เป็นวัดท่าคา อันนี้หลังสองพันห้าร้อย เห็นไหมคุณก็แค่เอาพ่อเงินมาวาง อ่าว่าพ่อเงินบางคลานเนี่ยองค์เนี้ย มันเข้ากับฝั่งนี้หรือเข้ากับฝั่งนี้ คือคุณอย่างเซียนพระอย่างพวกผมมาเห็นมาเยอะมีภาพแบบนี้ในหัวก็เลยไม่ต้องเปรียบเทียบ นะแต่อย่างคนที่ เข้ามา เนี่ย แล้วยังไม่ได้มี ภาพ พระ ทองเหลืองเก่าแบบเนี้ย ก็ต้องไปหาดูพระแบบนี้ให้เกิดภาพจำเสียก่อน นะครับ
สี่องค์นี้ยังไม่เก่าเท่าพ่อเงินเลย
นะฮะ
โลหะหลวงพ่อเงินเก่ากว่าเยอะ พี่ยุบวร ขี้ตาพ่อเงินเก่าสุดครับ พี่กิตติชัย
นี่ อ่ะโอเคนะฮะ
เก่ากว่าหลายสิบปี พี่ภูมิลินทร์
นี่ อ้าว เห็นไหม ถ้าเวลามีคนถามว่า เวลาดูพ่อเงินดูยังไงนี่ ผมก็หยิบ มาเปรียบแบบเทียบแบบนี้อันนี้ไม่ต้องให้เป็นพ่อเงินหรอกครับ ให้เป็นพ่อทาให้เป็น นะ หลวงปู่สุข ทองเหลือง นะฮะ ก็จะต้องเก่าแบบเดียวกัน นะเสือมาเพราะอิ่มเทียบเคียงได้เลยเพราะสูตรเดียวกันคือสูตรภาคกลางตอนบน
เสมา
นะครับนี่ นะ
ขอชมข้างพี่นันทิภาพ
พี่นันทิพราก องค์นี้ ผมขอเป็นของขวัญกลับจากพัทลุง เอาไปไว้ราชบุรีก่อนได้ไหม ร้อยจานเป็นเนื้อเดียวกันครับขอบคุณครับ นี่ เนี่ยอันนี้ ผมขอเป็นของขวัญกลับจากพัทลุงไปราชบุรีแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งปันให้วันที่ไปถึงราชบุรีเพราะผมอยากถ่ายรูป ผมขออนุญาตเก็บก่อนไม่ว่ากันนะครับ
อาจารย์กิ่งด้านบนที่ไหนครับอาจารย์พี่ต้นอ้อ
อันนี้กิ่ง มงคลประพิษ
สายเหมาให้ชุ่มหัวใจหน่อยครับ
อ่าอันนี้พระกริ่งมงคลบพิตร สายเหมาให้ชื่นใจมีนะสายเหมาวันนี้ ไม่ใช่ไม่มีอ่าสายเหมาแบบให้ชื่นใจวันนี้ก็มี
รอตัดตลับทองพี่ยูบวร
ครับพี่ยูเนี่ย
อาจารย์พอจะแนะนำพระที่สายเมตตาให้ได้ไหมครับอยากให้เจ้านายเมตตา
เพราะพีโนตุบลนี่ครับ นะครับ
สายเหนียวมีไหมครับ พี่สุพจน์
สายเหนียว นะครับ สายเหนียวก็ เยอะ เนี่ยอย่างเมื่อวานก็มีพ่อโตบางกระทิง เพื่อนๆช่วยแนะนำได้นะว่า พระเครื่องที่มีแฟนเพจถามมาเนี่ยอย่างเมตตาเอยอย่างเหนียวเอยอ่ะ จะเป็นหลวงพ่ออะไรที่ผมไม่มีเผื่อที่ใกล้ๆบ้านเขามีหรือบนหิ้งเขามีเขาได้หยิบมาแขวนได้
พระกิ่งมงคลบพิตร
อ่า
พระนครศรีอยุธยาพี่โอคุณ
นี่นะพระกิ่งมงคลบพิตร
รอปู่สุขครับพี่พีรพันธ์
นะ ก็ ผมขอนะให้ในไลฟ์ผมเป็นไลฟ์ที่เราเข้ามา พูดคุยกัน